ย คุณอภรเหรอคุณอภรอาภรณ์อ๋อเสื้อผ้าอาภรณ์เนาะ โอเคนะครับเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับ ตาขี้เกียจที่ว่านี้ ทางภาษา คุณมดคุณแมวนะบอกว่า lazy eye <laughs> ถ้าหากว่า lazy man ก็คือลุงหงอกเลย ใช่ไหม lazy man ลุงหงอกเป็นคนขี้เกียจโอเคไหมครับ โอเคก็อธิบายความว่าอ๋อตาสั้นข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งปกติ ประมาณนั้นนะครับ จริงๆแล้วนะฮะในเนื้อหาคือตาเขามันลืมไม่ขึ้นโอเคไหม มันขึ้นอยู่ข้างเดียวอีกข้างไม่ไม่มีแรงไม่มีแรงขยับตาเลยลุงก็บอกว่านั่นคือเรื่องของระบบประสาทมันอ่อนแอทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพ คำว่าระบบประสาทก็คือระบบไฟฟ้าสถิตของร่างกายนะครับท่านอย่าไปไกลไปกว่านั้น นะ ทางการแพทย์ก็ว่าประสาทแต่เขาไม่รู้ว่าไฟฟ้าสถิตมันคืออะไร มันเป็นไฟฟ้าที่ศึกษาไม่ได้ไฟฟ้าสถิตถูกไหมครับ ก็เลยไม่มีที่มาที่ไป อ่า ทางฝั่งลุงจะรู้เรื่องราวของไฟฟ้าสถิตครับ <laughs> เพราะฉะนั้นลุงก็บอกว่ามันจะไม่ยากอะไรทำไปด้วยนะโอเคนะครับทำไปด้วยนะครับคุณอภร นะบอกลูกสาวด้วยครับวิธีแก้จะวิธีปรับแก้ ก็ฟังลุงเนี่ยใช้ small talk ฟังไปด้วยฟังไปเถอะจะเป็นคลิปไหนก็ได้นะจริงๆเพราะว่าเสียงลุงมันเป็นอย่างนั้นมันเป็น standard มันเป็นตัวกลางโอเคไหมครับ นะเสร็จแล้วทางฝั่งลูกก็ขยี้ตาแบบนี้ขยี้หัวคิ้วแบบนี้ขยี้ แค่นี้ครับแล้วเปลือกตาจะมีกำลังในการที่จะปิดเปิดนะแล้วตามันก็จะขยันไปตามทั้งสองข้างเช่นเปิดก็เปิด เต็มตา เลซ้าย มันก็ไป ขวามันก็ไป ลองมองต่ำมองสูงมันจะไปนะแล้วกระพริบตามันจะไวแบบนี้โอเคไหมครับอืมเนี่ยคือถ้าหากว่าไฟฟ้าสถิตมันทำงานแบบ balance กันสองข้างนะครับ ทำตามที่ผมบอก เท่านั้นนะครับก็ผลตอบรับจะออกมาเองครับก็มีวิธีนี้ที่จะแนะนำให้กับลูกนะครับคุณอภรหวังว่าคงจะ ไป control ลูกนิดนึงอย่างน้อยที่สุดให้ลูกมาฟังเสียงลุงในคลิปเนี่ยโอ้เยอะเลยนะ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 ก็ฝากไว้ด้วยความเคารพเหมือนกันก็อยากจะให้ทุกคนได้ใช้อวัยวะทุกส่วนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตามความมุ่งหมายของลุงนะครับคือหมายความว่ารักษาตัวเองได้นะครับ พลังงานบริสุทธิ์รักษาตัวเองได้ตัวนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งโอเคจบข่าวครับผม